สวัสดีค่ะทุกท่าน ก็เจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ ก็ คุยกันต่อนะคะ อย่างที่บอกนะคะ คืออาทิตย์เนี้ยตอมก็ แชร์เรื่องที่ว่าตอมอ่าน Genesis มานะคะ ตอมก็เห็น pattern อันหนึ่งในพระคำของพระเจ้านะคะ pattern ที่ว่าพระเจ้าเวลาสร้างโลกสร้างสวรรค์อย่างเงี้ยค่ะ การสร้างโลกของพระองค์เนาะ หลังจากนั้นการสร้างในแต่ละวันของพระเจ้านะคะ คือพระเจ้าก็จะสร้างข้างบนและข้างล่าง ข้างบนและข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วตอมก็เห็นสิ่งเหล่านี้ใน pattern ของเรื่องราวที่พระเจ้าเล่าให้เราฟังอะนะคะ ผ่านชีวิตบรรพบุรุษเราแม้กระทั่งในชีวิตของพระคริสต์เองนะคะ มันก็จะมีเรื่องราวของการที่เป็นข้างบนกับข้างล่าง ข้างบนกับข้างล่างอยู่ตลอดเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอย่างที่บอกว่าเวลาพระเจ้าสร้างเรา พระเจ้าสร้างเราให้อยู่ระหว่างข้างบนกับข้างล่าง คือพระเจ้าให้เราเป็นคนบริหารจัดการนำสิ่งที่ ถ้าในชีวิตในการใช้ชีวิตประจำวันของเราแต่ละวันเนาะ ตอมก็เรียกว่าสิ่งที่เป็น order กับ chaos อย่างเงี้ยค่ะ เอามาบริหารจัดการให้มันเกิดความพอดี ความพอดีตรงนี้หมายถึงว่าดีกับตัวเราเอง แล้วก็ดีกับคนอื่นอะไรเงี้ยนะคะ ในการนำพระคำของพระเจ้ามา adapt ใช้กับชีวิตให้มันเข้ากับหลักในการใช้ชีวิตให้อยู่ในโลกนี้อย่างอยู่กับคนอื่น อยู่กับความสัมพันธ์ มีความสัมพันธ์กับคนอื่นได้ โดยที่ไม่ทำลายเราตัวเราเอง แล้วก็ไม่ได้ทำลายตัวเขาอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็คือเป็นหลักที่ตอมแบบว่ามองมาเห็นใน detail ในการเข้าไปใช้ในชีวิต แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เคลียร์ชัดเจนมากขนาดแบบว่าสามารถ declare ได้ทุกปัญหาเนาะ เพราะว่าปัญหานะคะ มันก็จะมีความสลับซับซ้อน บางปัญหามันเป็นปัญหาที่ง่าย มันก็แก้ได้ง่าย แต่บางปัญหามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันก็แก้ยาก เหมือนอย่างที่ตอมยกตัวอย่างให้ท่านเห็นว่าแม้กระทั่งในชีวิตบรรพบุรุษเราเอง แม้กระทั่งท่านอับราฮัมอย่างเงี้ย ที่ท่านแบบว่าโกหกว่าซาร่าเป็นน้องสาวทั้งที่ที่เป็นภรรยาอย่างเงี้ย มันก็แปลกๆอยู่อย่างงี้ใช่ไหมคะ มันก็ไม่น่าจะใช่ทางของพระเจ้าในเรื่องของการโกหก แต่ว่าเรื่องราวมันมีความสลับซับซ้อน มันยากกว่านั้นอะไรเงี้ย เกินกว่าที่เราจะเข้าใจนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงนะคะ ในส่วนตอนที่กษัตริย์ดาวิดเองเนาะใน personality ของท่านกษัตริย์ดาวิดที่ตอมเล่าให้ฟังว่ากษัตริย์ดาวิดนี่มั่นคงต่ออิสราเอลมากต่อกษัตริย์ซาอูลมาก แต่ในขณะเดียวกันก็เหมือนไปเป็นไส้ศึกอยู่กับในศัตรูว่าจะไปช่วยเขา เพราะว่า กษัตริย์ซาอูลเนี่ยตามล่ากษัตริย์ดาวิด ทุกคนก็จะคิดว่ากษัตริย์ดาวิดเนี่ยจะต้องอยากจะฆ่ากษัตริย์ซาอูลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ศัตรูของกษัตริย์ดาวิดก็เลยไปแอบแฝงอยู่กับศัตรูของอิสราเอลเงี้ย แต่ที่ไหนได้แต่หัวใจของกษัตริย์ดาวิดเนี่ยก็คือยังซื่อตรงอยู่กับทางอิสราเอลอย่างเงี้ยค่ะ ท่านก็จะเห็นแบบเนี้ยมันก็แปลกๆอยู่ใน character เหล่านี้อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ พระเจ้าของเราเนี่ยก็คือให้เราเห็นในสิ่งเหล่านี้อยู่อะไรอย่างเงี้ย คือถามว่ามันง่ายกับการบริหารจัดการไหม มันไม่ง่ายค่ะ ชีวิตเรามันอาจจะมีเดินผิดเดินพลาดอย่างเงี้ยค่ะ แต่พระเจ้าก็แบบว่าเมตตาเราเนาะ คือการที่เราจะเดินกับพระเจ้านะคะ บางทีต่อมองว่าการที่เราเดินผิดพลาดแล้วลงไปอยู่ ในความสับสนวุ่นวาย ในเคยาดนะ สิ่งที่เราต้องทำคือ เวลาชีวิตเรามันมีปัญหานะคะ อย่างที่ตอมเล่าให้ฟังว่ามันมีปัญหามันอยู่ในมุมที่แบบทรมาน เจ็บปวดบอบช้ำ เกิดอะไรขึ้นก็ตามชีวิตมันไม่ได้เป็นสันติสุขว่างั้นเถอะ มันไม่ได้อยู่ในความ มันไม่ได้อยู่เป็นออเดอร์ มันอยู่เป็นความสับสนวุ่นวาย confuse ความแบบว่าแก้ปัญหาไม่ถูก หาคิดอะไรไม่ออกอย่างเงี้ย นั่นคือเราเรียกว่าเรากำลังจมอยู่ในความมืดดำ ในความแบบว่าน่ากลัวใช่ไหมคะ เราจะทำยังไงเราจะออกจากตรงนั้นได้ สิ่งที่ท่านต้องทำ ท่านต้องมองให้เห็นว่าปัญหาคืออะไร เหมือนที่ตอมเล่าให้ฟังว่าตอนที่ท่านอาดัมใส่ชื่อให้กับสัตว์ต่างๆเหล่านั้น การใส่ชื่อก็คือการ identify นะคะ ไอตัวปัญหาเนี่ยว่ามันคืออะไร มันเกิดจากอะไร เพราะเราต้องรู้ความจริงก่อนเราถึงจะแก้ได้ เหมือนพระเจ้าบอกรู้ความจริง ความจริงจะทำให้เราเป็นอิสระ เราก็ต้องหาตรงนั้นให้เจอว่ามันเกิดอะไร ทำไมเราถึงเศร้า ทำไมเราถึงโกรธ ทำไมเราถึงขมขื่น อะไรคือสิ่งที่ให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตเรา แล้วเราก็ถึงจะจัดการกับมันตรงนั้นได้นะคะ โดยจัดการยังไง ก็มาดูว่าพระเจ้าพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ยังไงนะคะ แล้วเราก็มาบริหารจัดการให้มันอยู่บนความพอดีตรงนี้ มันจะได้ดีกับชีวิตเรา แล้วก็ให้ได้ดีกับชีวิตคนอื่นด้วยนะคะ แต่แล้วอีกอย่างนึงนะคะ ตอมอยากจะหนุนใจตรงนี้ท่านลองคิดดูนะว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่ถ้าท่านสามารถมองเห็นตรงนี้แล้วนะคะ แล้วท่านแบบว่าเอาตัวของท่านขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ย มาเป็นคนใหม่อะค่ะ ท่านจะเป็นคนใหม่ที่แบบว่าดีกว่าคนเก่าอะค่ะนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าท่านแก้ปัญหาตรงนั้นไม่ได้ ปัญหาตรงนั้นมันทับถมท่านอยู่ ทับถมท่านอยู่ ทับถมท่านอยู่ ท่านจะไม่มีทางเดินออกมาจากไอ้ตัวความมืดดำตรงนั้น แล้วกลายมาเป็นคนใหม่ที่มีพลังมากกว่าเดิม แล้วเห็นบางสิ่งบางอย่างมากกว่าเดิม ท่านจะทำไม่ได้ แต่ว่าสุดท้ายถ้าท่านลองดูในพระคัมภีร์นะคะ ท่านจะเห็นเลยว่านี่คือวิธีแก้ปัญหา ท่านดูพระอาจจะดูอย่างนี้นะคะ คือชีวิตของเราในการเป็นคริสเตียน หมายความว่ามันจะต้องมีช่วงเวลาที่เราไม่เข้าใจ เดินไปเจอบางสิ่งบางอย่าง ปัญหาที่มันหนักมากเราไม่เข้าใจเราคิดไม่ออก เราจะตกไปอยู่ในมุมดำ ความกังวล ความสับสน ความวุ่นวาย ความอะไรเงี้ย แต่เมื่อไหร่ที่เราดีแคลร์ปัญหาตรงนั้นได้ แล้วเราดึงตัวเองกลับขึ้นมาใหม่ แล้วเป็นคนใหม่อะ เราจะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลง ไอ้ปัญหาตรงนี้จะไม่สามารถทำอะไรเราได้อีกเลย เราจะเข้าใจมัน แถมเราเข้าใจมัน เราดีแคลร์มันออกมาได้ เวลาคนอื่นมีเราจะช่วยเขาได้ด้วย แล้วเขาก็จะ เราก็ตัวเราเองก็จะกลายเป็นคนใหม่ที่ไม่เป็นคนเดิม เข้มแข็งกว่าเดิม ฉลาดขึ้นกว่าเดิม เป็นอย่างนั้นเราจะเป็นคนใหม่ แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ท่านลองดูนะ เวลาเราเป็นคนใหม่ปั๊บ หมายความว่าเราจะจำคนเดิมไม่ได้ ใช่ไหมคะ เราจะไม่รู้จักคนเดิมแล้ว แล้วท่านดูนะ นี่มันเป็นอะไรที่อัศจรรย์มาก ท่านดูเรื่องราวของพระคริสต์อย่างนี้นะคะ ตอนที่พระคริสต์ตายบนไม้กางเขนใช่ไหมคะ แล้วพระองค์อ่ะอยู่ในความตาย3วันใช่ไหมคะ แล้ววันที่3เนี่ยพระองค์ถึงฟื้นขึ้นมา ท่านดูนะ ตอนที่พระคริสต์ฟื้นขึ้นมาเนี่ย ท่านอ่านไบเบิลน่ะ ท่านจะเห็นว่า เวลา พระ apostle ของท่านที่เห็นพระคริสต์ครั้งแรกจะยังจำพระคริสต์ไม่ได้จะงงๆว่าเป็นใครเป็นใครก็ไม่รู้อย่างเงี้ยจนสักพักหนึ่งถึงจะรู้ว่าเป็นพระคริสต์อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยค่ะคือของตอมที่ตอมกำลังบอกให้ฟังว่าเวลาท่าน ไปอยู่เนี่ยคือพระคริสต์ตายเนี่ยคือหมายถึงว่าไปอยู่ในจุดที่ต่ำสุดของชีวิตอ่ะไปอยู่ในสู่ที่มุมมืดสุดอ่ะแต่พอพระองค์ฟื้นขึ้นมา กลับขึ้นมาเนี่ย ตัวเก่าของพระองค์อ่ะไม่อยู่คนจำพระองค์ไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะคืองงว่าใช่หรือเปล่าต้องอยู่ด้วยสักพักหนึ่งถึงจะรู้ว่าเป็นพระคริสต์อย่างเงี้ยค่ะนี่คือมันอยู่ในไบเบิลอันเนี้ยที่นี่คือเรื่องราวของที่เราอ่านในไบเบิลเนาะแต่ในทางชีวิตของเราที่ตอมเข้าใจมันก็คืออย่างนี้เวลาท่านมีปัญหานะคะท่านมีปัญหาท่านแบบโอ้ชีวิตท่านตกต่ำสุดๆแล้วอย่างเงี้ยตกต่ำสุดๆแล้วอย่างเงี้ยแต่ท่านไม่ยอมตกต่ำอยู่ตรงนั้นท่านดิ้นรนหาวิธีแก้มันให้ได้แล้วท่านก็เปลี่ยน เอาชนะปัญหาตรงนั้นได้เอาชนะสิ่งที่มันกำลังจะทำลายท่านให้ท่านไม่เหลืออะไรเลยอย่างเงี้ยให้ท่านขาดความมั่นใจให้ท่านเป็นคนที่เปลี่ยนไปเป็นคนที่แย่เป็นคนที่ไม่ได้มีอะไรในชีวิตแต่ท่านต่อสู้ท่านไม่ยอมแพ้ท่านแบบหาวิธีแก้มันจนได้แล้วท่านก็จนท่านน่ะขึ้นมาจากตรงนั้นได้สิ่งที่จะเปลี่ยนคือท่านไม่ใช่คนเดิมเห็นไหมคะท่านไม่ใช่คนเดิมพอท่านไม่ใช่คนเดิมปั๊บก็เหมือนกับพระคริสต์เขาจำพระองค์ไม่ค่อยได้เพราะพระองค์ไม่ใช่คนเดิมแต่จริงๆท่านก็คือคนเดิมแต่ว่าท่านเปลี่ยนคือพระเจ้าให้เราเห็นใช้สติปัญญาเห็นว่านี่คือการเป็นที่ว่าถ้าเราอะค่ะมีปัญหาในชีวิตคือเราอะอย่าไปยอมแพ้มันเราต้องหาวิธีหาให้ได้ว่าปัญหามันคืออะไรอะไรมันทำให้เราเป็นแบบนี้อะไรมันทำให้เราที่พระเจ้าสร้างเรามาให้ดีอยู่แล้วให้พระเจ้าสร้างเรามาเพื่อให้มีสิ่งดีๆในชีวิตเนี่ยเอ๊ะทำไมสิ่งเหล่านี้มันถึงแบบทำให้เราบอบช้ำทำให้เราไปอยู่ตรงนั้นท่านอย่ายอมแพ้ท่านหาวิธี declare มันออกมาให้ได้ว่ามันเกิดจากอะไรเพื่อที่ฉันจะได้ออกมาเป็นคนใหม่ที่ท่านจะเก่งกว่าเดิมฉลาดกว่าเดิมมีสติปัญญามากกว่าเดิมแล้วปัญหาตรงนี้ทำอะไรท่านไม่ได้ท่านก็คือจะเติบโตไปเรื่อยๆนี่คือการเป็นคริสเตียนนะคะท่านก็จะเจอปัญหาอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้การที่ท่านเป็นคริสเตียนพอท่านปัญหานี้ผ่านไปเดี๋ยวท่านใช้ชีวิตต่อไปเดี๋ยวท่านก็จะเจอปัญหาใหม่อีกนะคะปัญหาใหม่ก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตท่านอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ท่านต้อง declare มันให้ได้ว่าอะไรคือปัญหาที่ทำให้ท่านรู้สึกเช่นนั้นอะไรคือสิ่งที่มาทำให้ท่านรู้สึกไม่ใช่ชื่นชมยินดีไม่ใช่สิ่งดีๆกำลังทำลายท่านและทำลายคนอื่นทำไมตรงนี้เกิดขึ้นอีกแล้วท่านต้องหาเหตุหา declare ตรงนั้นออกมาให้ได้เพื่อที่ท่านจะได้ข้ามมันไปแล้วเป็นคนใหม่ข้ามมันไปแล้วเป็นคนใหม่เป็นอย่างนี้ค่ะเป็นคริสเตียนคือท่านต้องเติบโตไปเรื่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆการชีวิตเป็นคริสเตียนคือเรารู้ความจริงแล้วความจริงจะทำให้เราเป็นอิสระแล้วการเป็นคริสเตียนคือการที่เราเติบโตขึ้นเปลี่ยนแปลงขึ้นเพื่อไปเป็นเหมือนพระคริสต์ของเรานะคะคือมีเป็น character เหมือนพระคริสต์ก็คือเนี่ยค่ะเราจะได้หลุดพ้นเพราะพระคริสต์ไม่ได้จมอยู่ในโลกนี้บาปในโลกนี้ไม่มีอิทธิพลกับพระคริสต์เพราะพระคริสต์อยู่เหนือนี่คือการที่เป็นคริสเตียนทำไมต้องเป็นคริสเตียนเพราะว่าความเจ็บปวดเหล่านี้จะได้ไม่มีอิทธิพลกับเราความขมขื่นเหล่านี้จะได้ไม่มีอิทธิพลกับเราความโกรธเหล่านี้จะได้ไม่มีอิทธิพลกับเราจะได้ไม่ทำลายเราแล้วก็ไม่ได้ทำลายคนอื่นนะคะพอมันไม่ทำลายทางจิตวิญญาณเราปั๊บอะค่ะท่าน ท่านก็จะไม่ได้ถูกทำลายในทางร่างกายด้วยนะคะ ท่านลองคิดดูว่าสมัยก่อนนะคะ บรรพบุรุษเราบางท่านอยู่เป็นพันปี อยู่เป็น900ปี ถามว่าท่านอยู่900ปีพันปีเนี่ย ตอนท่านอายุ100ปีหน้าตาท่านอาจจะเหมือนคนอายุ20ปีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ไม่งั้นจะอยู่เป็นพันปี100ปีได้ยังไง เพราะอะไร เพราะว่าบาปเหล่านี้มันไม่มีอิทธิพลกับท่าน แล้วมันก็เลยไม่สามารถทำลายทางด้าน physical ของท่าน ทำให้ท่านเหล่านั้นน่ะใช้ชีวิตอยู่ได้ไปอีกนาน เพราะวันนี้ถ้าเราอ่ะปล่อยให้จิตวิญญาณเราถูกทำลาย หรือว่าจิตใต้สำนึกของเรามันรองรับสิ่งที่มันบอบช้ำมันไม่ดีกับตัวเราอ่ะ มันไม่ได้ออกมาแค่ทางจิตวิญญาณเราอย่างเดียวนะคะ มันออกมาทางร่างกายเราด้วยอย่างเงี้ยค่ะใช่ไหมคะ ฉะนั้นถามว่าเนี่ยทำไมเราต้องมาเรียนรู้เรื่องราวของพระเจ้า ทำไมถึงอยากรู้ว่าพระเจ้าพูดยังไง เพราะเราไม่อยากไปอยู่ในจุดนั้นไงคะ ใช่ไหมคะ เราไม่อยากไปอยู่ในจุดที่ว่าโลกนี้มันทำลายเรา การมีความสัมพันธ์กับคนใครก็ทำลายเรา การทำอะไรทำไมมันก็ล้มเหลว ทำไมมันไม่สำเร็จ มันเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะ ทำไมชีวิตกับคนนี้คุยกันก็มีแต่ทะเลาะกันแทนที่จะรักกัน แล้วก็ นำสิ่งดีๆออกจากกัน ทำไมเราถึงนำสิ่งที่มันไม่ดีออกจากกันทำร้ายกัน อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ มันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่สิ่งที่มันน่าชื่นชมยินดีนะเนาะ แต่พระเจ้าไม่ได้สร้างเรามาแบบนั้นนี่ พระเจ้าสร้างเรามาเพื่อให้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระองค์ แล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง เพราะนั่นคือสิ่งที่มันตอบจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริงอะไรเงี้ย แต่มันไม่ได้ง่ายที่จะทำแล้วพระเจ้ามองบอกสิ่งเหล่านี้กับเราว่ายังไงอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเอามาบริหารจัดการให้มันเกิดความพอดี เพราะว่าพระเจ้าสร้างเรามาให้เราเป็นคนที่ประสานสิ่งเหล่านี้ให้มันเกิดความพอดี เมื่อมันเกิดความพอดี มันดีกับเรา มันดีกับคนอื่น ชีวิตเรามันก็จะ happy แบบเขาเรียกว่าอะไรคะ มีความชื่นชมยินดีอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ดีกว่าแบบว่าสิ่งอะไรเกิดขึ้นในโลกนี้ก็แบบตายแล้วแบบทับถมเราทับถมเราอะไรเงี้ยค่ะ ทำให้ชีวิตเรามันแบบจม มันไม่ได้พัฒนาขึ้นไปเลย มันมีแต่เดินถอยหลัง หรือไม่ก็จมไปอยู่กับความบอบช้ำตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็น่าสงสารเนาะ ตอนว่าเราเป็นมนุษย์อะค่ะ คือเราน่าสงสารพระเจ้ารักเรานะคะ ตอนมองว่าพระเจ้ารักเราแล้วก็สงสารเรามากเลยอย่างเงี้ย พระเจ้าอยากช่วยเหลือเราอะไรเงี้ย แต่เราอะค่ะยอมให้พระองค์ช่วยหรือเปล่าอย่างเงี้ย การที่เราจะลองยอมให้พระองค์ช่วยเราก็ต้องยอมเดินตามทางของพระองค์ เพราะมันไม่มีทางอื่นแล้ว อย่างที่ตอมบอกว่าเราตกลงไปในบาป สิ่งเหล่านี้มาทำลายเรา เพราะการที่ ท่านอาดัมไม่เชื่อฟัง นะคะ แล้วการที่เราจะกลับบ้านไปหาพระเจ้าของเราที่พระองค์สร้างเราแต่แรกอะมีแต่สิ่งดีงามให้กับเราอะพระสัญญามากมายอย่างเงี้ย ตอนที่ยังไม่กินแอปเปิลแล้วมาเป็นแบบเนี้ย เราก็ต้องกลับใจโดยเชื่อฟังพระคำเพื่อที่เราจะได้กลับบ้านไปหาพระเจ้าไปหาพระบิดาของเราไปอยู่ในที่ที่พระองค์สร้างเราให้เป็นอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่าตอนเนี้ยมันไม่ได้เป็นตามธรรมชาติเหมือนเมื่อก่อนแล้ว อย่างก่อนที่เราจะไปกินแอปเปิลแล้วเปิดหูเปิดตาเรา ตอนนั้นมันเป็นตามธรรมชาติเลย แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วอ่ะ จากผลที่เราทำไม่เชื่อฟัง มันทำให้เราต้องใส่ Effort นะคะเนาะคือต้องแบบลงทุนลงแรงลงทุนลงแรงในการนำพระคำของพระเจ้ามาฝึกเพื่อให้เราได้กลับไปจุดเดิมที่เราเริ่มต้นกับพระเจ้ามาอย่างเงี้ยนะคะมันก็ยากนะคะมันไม่ได้ง่ายแต่ตอมว่าเนาะเราก็มีพระเจ้าเราก็มีความหวังเพราะว่าอย่างที่ตอมบอกค่ะพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงช่วยเราอยู่เราไม่ได้เดินด้วยกำลังของเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็อยากจะหนุนใจเนาะอาทิตย์นี้ก็เป็นเรื่องนี้ค่ะที่ตอมแบบว่า ไปตอมอ่านพระคัมภีร์แล้วตอมเข้าใจตรงนี้มาตอมมองว่า pattern ตรงนี้ถ้าเราเห็นมันน่ะมันก็อาจจะทำให้ชีวิตของเราที่เราเดินอยู่ในโลกนี้มันง่ายขึ้นไหมแล้วเวลาเราไปอ่านพระคำของพระเจ้าเราก็จะเห็น pattern เหล่านี้อยู่ในพระคำในทุกอันเลยเราจะได้ไม่แบบว่าไปทางใดทางหนึ่งถ้าเกิดตอนไหนเราเห็นว่าตรงนี้สุดขั้วทางนี้แสดงว่าเหตุการณ์ครั้งนี้พระเจ้าอยู่ในมุมที่แบบว่ามุมสูงสุดของทางนี้แต่ในขณะเดียวกันถ้าเราอ่านไปอีกมุมนึงเราจะเห็นเลยพระเจ้าก็อยู่สูงสุดของอีกมุมนี้เหมือนกันอย่างที่ตอมเล่าให้ฟังบางทีก็ตัดสินสุดๆเลยบางทีก็อภัยสุดๆเลยอย่างเงี้ยนะคะบางทีก็ holy สุดๆเลยบางทีก็อลุ่มอล่วยอย่างเงี้ยเพราะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเนี่ยค่ะคือพระเจ้า manage ให้มันอยู่ให้ต้องการให้เรา manage ให้มันอยู่ตรงกลางคือในชีวิตนี้มันต้องมีอยู่แล้วสุดขั้วสองมุมนี้แต่หน้าที่เราในฐานะที่พระเจ้าสร้างเรามาให้มาอยู่ตรงกลางพอดีเราคือคนที่จะนำสองอย่างนี้มาบริหารจัดการให้มาอยู่ตรงกลางเพื่อให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดและดีที่สุดกับจิตวิญญาณเราแล้วก็ดีกับคนอื่นเพื่อที่โลกนี้มันจะได้แบบว่าน่าอยู่และมีสันติสุขมากขึ้นนะคะความขัดแย้งหรือการตัดสินหรือการโมโหหรือการทำลายกันมันจะได้ลดน้อยลงนะคะแต่มันก็อย่างที่บอกค่ะมันไม่ง่ายเนาะแต่เราก็ต้องฝึกนะคะฝึกไปเรื่อยๆตอมเชื่อว่าพระเจ้าเมตตาและพระเจ้าก็จะช่วยเหลือเราให้เราหลุดพ้นจากตรงนี้ไปนะคะในเลเวลนึงแหละค่ะไม่ได้อาจจะไม่ได้หมดไป 100% แต่มันก็น่าจะทำให้ชีวิตเรามีความหวังแล้วก็ดีขึ้นเนาะ อันนี้ก็อยากจะหนุนใจนะคะรู้ความจริงและความจริงจะทำให้เราเป็นอิสระนะคะตามที่พระเจ้าบอกทุกอย่างเลยนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รับฟังกันนะคะอาทิตย์นี้ตอมก็แชร์เรื่องนี้ก่อนเดี๋ยวยังไงอาทิตย์หน้ามาว่ากันอีกทีนึงนะคะว่าจะคิดอะไรได้บ้างจะได้มาแชร์กันใหม่นะคะขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ